ผมตีเดอะสปอร์ตส่องแสงบุญทอง นักออกแบบ motorcycle ตอนที่ได้ไปอเมริกาครับ ก็มีโอกาสได้ไปทำงานในร้านอาหาร ทำงานที่เราไม่ชอบอะครับ แล้ววันหนึ่งเนี่ยผมไปอยู่ในที่ที่แบบคนเขาตามฝันกันอะแล้วดูเขามีความสุขมากเลยครับ ผมคิดว่าทำไมผมทำมั่งไม่ได้ ก็เคยกลัวครับ แต่ว่าเวลาเรากลัวเนี่ย เราคิดถึงวันที่เราทำงานที่เราไม่ชอบอะ มันแย่กว่าครับ มันกลบความกลัวไปได้ครับ ขีดจำกัดคือสิ่งที่เราคิดขึ้นมาเอง ทำไมเราจะข้ามมันไม่ได้ พวกเราเป็นคนแบบนี้ คิดแล้วต้องทำ We are Leo.